สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลูกชายอีก 1 คนของหยาดทิพย์ ราชปาลทำหน้าที่ของคุณแม่มาได้สักพักแล้วล่ะครับสำหรับนักแสดงสาวหยาดทิพย์ ราชปาลที่คลอดลูกสาวอย่างน้องเมย่ามาได้ประมาณ 3 เดือนกว่าๆแล้ว ซึ่งตั้งแต่หยาดทิพย์คลอดลูกนั้น เธอก็ขอพักงานในวงการเอาไว้ก่อน เพื่อมาทำหน้าที่ของคนเป็นแม่ ซึ่งก็ทำได้ดีเลยทีเดียวครับและถ้าใครที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับตัวจริงของหยาดทิพย์ก็คงจะไม่รู้ว่า ความจริงแล้วหยาดทิพย์นั้นมีลูกชายแล้ว1คน ชื่อน้องนินโดยเป็นเด็กที่หยาดทิพย์นั้นอุปการะดูแลตั้งแต่เด็กๆ โดยน้องนินนั้นเป็นเด็กที่อยู่ติดชายแดน ที่ฐานะที่บ้านไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักหยาดทิพย์นั้นจะคอยช่วยเหลือเรื่องความเป็นอยู่ตลอด โดยเฉพาะเรื่องการเรียนที่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อย่างก่อนหน้านี้หยาดทิพย์เคยโพสต์ถึงน้องนินว่ามีโอกาสได้มาเจอกับน้องนิน เด็กในอุปการะที่หยาดอุปการะน้องมา 6 ปี ตั้งแต่น้อง 8 ขวบจนตอนนี้เรียนอยู่ม.2 แล้ว น้องเป็นเด็กที่อยู่ในอำเภอเขตชายแดน และไม่มีโอกาสเท่ากับเด็กคนอื่นๆ จากเด็กตัวจิ๋วๆตอนนี้ตัวสูงเกือบเท่ากัน เห็นแล้วก็น้ำตาไหลดีใจที่มีโอกาสซื้อจักรยานให้น้องปั่นไปโรงเรียน ได้ซื้อชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนใหม่รองเท้านักเรียนให้น้อง ได้ให้น้องมีอาหารอิ่มท้องเหมือนเด็กคนอื่นๆ ให้น้องได้เรียนได้สูงตามที่ต้องการ ดีใจที่น้องนินเรียนได้เกรด 4 ทุกวิชา ยังมีน้องๆอีกมากมายที่รอผู้ใจบุญรับอุปการะนะคะ นอกจากจะให้โอกาสให้อนาคตกับน้องที่ไม่มีโอกาสในชีวิตเท่าเทียมกับเด็กคนอื่นๆแล้ว เรายังได้ให้โอกาสน้องได้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีในสังคม และกลับไปช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเขาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ด้วย เรียกได้ว่าน่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ